เป็นอันว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้รับคะแนนเห็นชอบไม่มากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดที่มีอยู่ทั้งสองสภาครับ ดังนั้นจึงถือว่ามติที่ประชุมไม่เห็นชอบการแต่งตั้งนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ให้เป็นนายกรัฐมนตรี
ถึงนาทีนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าเส้นทางเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลกำลังจะมืดลงภายหลังพ่ายแพ้การโหวตในที่ประชุมร่วมรัฐสภาครั้งแรกเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมาถึงแม้เสียงจาก 8 พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลจะเหนียวแน่นโหวตเห็นชอบพิธาอย่างไม่แตกแถวก็ตามแต่เสียงสนับสนุนจากสวอย่างน้อย 64 เสียงกลับมีเพียง 13 เสียงเท่านั้นที่โหวตให้พิธาในครั้งนี้ส่วนปฏิบัติการของขั้ว 188 เสียงได้ผนึกกำลังกับสวเพื่อฉายภาพกรณีพรรคก้าวไกลประกาศเดินหน้าแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญจะไม่โหวตให้พิธาพร้อมตั้งคำถามว่าพรรคก้าวไกลมีความจงรักภักดีหรือไม่ขณะเดียวกันยังมีปมคุณสมบัติกรณีถือหุ้น ITV ของพิธาซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ส่งคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัติดังกล่าวไปแล้วรวมถึงกรณีการนำนโยบายแก้ไขมาตรา 112 มาหาเสียงอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นข้ออ้างให้สวและกลุ่ม 188 เสียงประกาศไม่สนับสนุนพิธาเป็นผู้นำประเทศนอกจากนี้ยังมีกระแสข่าวว่าในวันที่ 19 กรกฎาคมนี้ซึ่งรัฐสภาได้ออกหนังสือนัดสส สว ประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อโหวตเลือกนายกอีกรอบนั้นจะเป็นวันเดียวกันกับที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีมติรับคดีหุ้น ITV หรือไม่เพราะหากศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องอาจสั่งให้พิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสทันทีขณะเดียวกันหลายฝ่ายเชื่อว่าฝั่งขั้ว 188 เสียงและสวจะเล่นเกมยื้อเวลาเพื่อรอมติศาลรัฐธรรมนูญโดยยกข้อบังคับการประชุมไม่สามารถเสนอชื่อพิธาโหวตนายกรอบ2ได้เนื่องจากการเสนอชื่อโหวตนายกเปรียบเสมือนญัตติการประชุมเมื่อถูกตีตกไปแล้วให้ถือว่าตกไปไม่สามารถเสนอชื่อญัตติเข้ามาใหม่ได้และหากพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลยังยืนยันเสนอชื่อพิธาต่อไปก็มีโอกาสที่ชื่อจะไม่ผ่านที่ประชุมร่วมรัฐบาลและมีโอกาสสูงที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำสั่งออกมาเช่นกันช็อตต่อไปจึงต้องจับตาไปที่พรรคเพื่อไทยจะมีความชอบธรรมในการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทันทีเมื่อชื่อพิธาติดเงื่อนไขทางคดีหรือติดข้อบังคับทางสภาที่ไม่สามารถเข้าสู่การโหวตอีกครั้งได้ จากนั้นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลจะถูกโอนถ่ายให้พรรคเพื่อไทยเป็นคนคุมเกมเพื่อเตรียมเสนอชื่อเศรษฐาทวีสินเข้าสู่การโหวตนายกรัฐมนตรีบนเงื่อนไขที่ยังมีพรรคก้าวไกลอยู่ในสมการพรรคร่วมรัฐบาลด้วยโดยเศรษฐาได้ยืนยันเจตนารมณ์ของตัวเองว่าหากจะนั่งเก้าอี้ผู้นำประเทศจะไม่ทิ้งพรรคก้าวไกลแม้จะทราบว่าจะหา 64 เสียงจากสวมาสนับสนุนเป็นเรื่องยากก็ตามถึงแม้ก่อนหน้านี้จะมีกระแสข่าวว่าจะมีแกนนำของพรรคเพื่อไทยได้เจรจากับสวบางส่วนไว้แล้วอย่างไรก็ตามหากชื่อเศรษฐาซึ่งพ่วงพรรคก้าวไกลอยู่ในสมการพรรคร่วมรัฐบาลโดนตีตกกลางที่ประชุมร่วมรัฐสภาพรรคเพื่อไทยก็สามารถเปลี่ยนแคนดิเดตนายกคนต่อไปด้วยการเสนอชื่ออุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรให้ที่ประชุมร่วมรัฐสภาโหวตลงมติได้เช่นกันและหากต้องถึงคิวแพทองธารก็ต้องจับตาว่าจะเลือกจับมือกับพรรคก้าวไกลอีกหรือไม่บนเงื่อนไขที่สวบางส่วนประกาศว่าหากพรรคเพื่อไทยยังแนบแน่นกับพรรคก้าวไกลต่อไปจะไม่โหวตให้พรรคเพื่อไทยเช่นกัน ดังนั้นจะเป็นไปได้หรือไม่ว่าพรรคเพื่อไทยอาจจำเป็นต้องทิ้งพรรคก้าวไกลเพื่อโอกาสผลักดันแคนดิเดตนายกของตัวเองเป็นผู้นำประเทศในที่ประชุมร่วมพร้อมผลักดันพรรคก้าวไกลให้กลับไปทำหน้าที่ฝ่ายค้านอีกครั้งดังนั้นอนาคตของพรรคก้าวไกลจึงอยู่บนทางแยกว่าจะได้เป็นรัฐบาลหรือต้องทำหน้าที่ในฐานะฝ่ายค้านการประชุมร่วมในการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไปจะเป็นผู้ให้คำตอบทั้งหมด